อันเนี้ย
หึเอาดิ
อ้าวพี่น้องเอ้ยมาแล้วโทรศัพท์เขามีปัญหาพี่น้องเอ้ยเผื่อสิยังได้โอ้
สบายดีไหมเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดีเนย
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุงช่วย
น้องเนย
ป้าเจ้าก่อนสบายดีก่อน
ไอ้ป่าลุง
กินมาเลย
อืม
ไปมันกินหลายนะมันอิ่มนะฮันโอ้ยเจ้า
อิ่มน้ำน้องเนยอะพี่น้อง
หอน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 
มาเด้อพี่น้องหมูกระทะหันษาน้องเนย
เอ้ย
เอาบังเขาก่อนแม่
เอ๊ะอ้าว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินอีก
เด้อพี่น้องกินหมูเด้อหมูกระทะ
กินหมูกินหมูน้องเนยกำลังจะกลายเป็นหมูแล้ว
มันร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อะไรอะไรนะคะ
อาจจะ
อืม
ตอน
ตอนนี้
ตอนนะเราจะคิดอ่ะ
นี่ นี่
อืม
อายุเสร็จนะอายุ
อืม
เพิ่นบอกเอาเสร็จแล้วเพิ่นจะกินแต่หมู
พอยแล้ว
เขียนชงแล้ว
น้ำมาอีกน้องเนยน้ำมาวางนี่อ้าตัวแน่แน่นายมาวางนี่
ตัวแน่ได้
น้ำมาลูกปลาลุงบ่เห็นลอยนะกินอิ่มจนจะไปพิงเลยพี่น้อง
จะได้อิงพาเลยโพโท
งำเบิดแล้ว
ตักให้อีกอุ้ยมึงจะกินแต่น้ำได้มันสิอิ่มเลยอิ่มน้ำเลย
ตกลงซื้อน้ำลมให้เด็กๆกินใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้กินแต่บุญเส้น
จอกไม่แจ้งอันเนาะ
สาม
เฮ้ยไอ้จอกแหงง่ายเนยไปไหนก็ได้อิงพาเลยเอาอีกบอกเอาตัวไหนสิเอา
ยิงฟ้ายังไงนะ
ตัวไหนสิเอาแกงหัวเลย เริ่ม เริ่มนะ
เอางัวหลุดไปที่เขาแล้วบ่นี่งัวไปแล้วบ่
ฮะ
งัวหลุดแล้วไปก่อน
ฮะลุกลุกยังไงลุก
ไป อ้าวพี่น้อง
มันไปกินข้าวกันแล้วบ่
ง่วงกันหลุดบาดนี่อ้าว
เลย
เฮ้ย
อืมมาเฮ้ยเอาน้ำแข็งมาให้พอหน่อยว่า
นี่เนาะไปผูกทางนะลืม
เออ
โอ้ยง่ายมองว่าบัดนี้
เออยายมอง
ไม่แน่
ยายมองอีกแล้ว
นี่ขางนี่ก่อน
เวียนเวียน
มาเฮียง มาเฮียงน้องเนยก่อนน้องเนยก็จะเลยอยู่บ้านนี่บ่จังได้เห็นเลย
อืมพอคนไง
กินเบิดเด้อหมู
กินเบิร์ดได้เนยหมูน่ะ
อืม
กินเบิร์ดเด้อ
แล้วมันนั่ง
ฮะ
เสร็จนะ
จับเป็นใส่อีก
อืมพี่น้อง น้องเนยก็เริ่มอยากอิงพาอิงยังไปแล้วได้ปะ
ใช่แล้วน้องเนยกำลังจะ
กินแล้วสิมันปลาหมึก
เอาตัวใดอีก
มันปลาหมึกก่อน
สี่
อืม
อืม
หมู เอาหมูอีกจัดให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
เอ้ยจะกัด
โอ้ย
ตัวเหรอ
ไม่เจ้าของ
เด็กอ้อมเด็กก้อนบะ
มียุดอีก
จะก้อนนี้ก้อนกินเบิดก้อนบ่อืมอืมอืมจีจีจี
มันกินมาไว้แล้วมันหยุด
อืม
ยังอีบอชิมุม
อ้าว
ยังว่าจี๊ด
พอดีหล่นอ่ะ
พอดีอิ่ม
จิ๊กจิ๊กว่าใช่บอกสั่ง
ผู้เสียงกับกิโลดบัวได้มันห้อน
ใช้เปิดบ่ได้
อืม
กินผักนะเด็กๆจะมีวิตามิน แม่ไม่ได้กินผักหรอกกินหรอ
กินอยู่
พี่น้องเลยแซ่บสุดๆเลยมันนี่หิวเขาเลยนะได้กับบุ้ง
ตรงนั้นน่ะแนะนำอารมณ์กระโดดครับ
กินไรมันอิ่มแล้วมันอิ่มน้ำอารมณ์เลย
อดลมแล้ว
ว่าน้ำอารมณ์บ่แม่นบ่อืมคือพลอย
อืมปลาหมึกนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวสิเบิด
พอยบ่ เขาลวกเห็ดนะแห้งจุ่มลงไปถ้าเดี๋ยวขึ้นมาโหลดได้
เอาตัวไหน
ไอ้พ่อมยังว่ะ
ไป
ไปห้านปากซองอ่ะ
เว้ย
ยังมาเพิ่มอยู่
เขาลวกปลาหมึกนะ
จุ่มกินหมดแล้ว
อืม
อืมมันจะถึงเนาะจนมันแข็ง
เฮิงแล้วมันหยาบ
จนน้ำกระตุดกระตุด
เอาบพอจังที
เนี่ยต้องห้ามหั่นแบบนี้
อืม
เกลือเจ้าของหั่น
ทำบ่ชุกมันบ่คักที่เนาะเอาจนชุกพุ่น
มาเด้อพี่น้องเด้อไว้สุขสุขคนสุขสุขบอล
เด้อพี่น้องคิดแซ่บได้
มันเรียกไปลูก
อีกไอ้พ่อเนยมึงอ่ะนี่
กินน้ำกันเด้อ พอบริการน้องน้องเนย
โอ้ย ยังไงอย่าเพิ่มแม่ได้
อ่าง่ายแล้วบ๊ายบายนี่
โอ้ย
แม่ได้ใช่บ้าน
แม่กินผู้เดียวแม่แซ่บบ่บอกไปลุงดู
แค่
เฮ็ดแซ่บดีบ่
แซ่บ
แค่
แม่เฮ็ดกินแซ่บนะเฮ็ดกินแล้วนี่แหล้วพี่น้องได้กินเต็มที่กันไปซื้อเขาหรอมัน
แห้งบ่ มาเดียว
เป็นน้อยเดียวนะ
บ่เป็นเบิดแล้วบ่ปานนี่
อืม
งบเนี่ยก็เบิดประมาณพันกว่า
อ่า
เอาไว้
ยังร้อยเอายัง
เอาไว้เดี๋ยวไป
มันตกอีแล้ว
หมูกับสี่สิบห้าห้าสิบห้า
ที่ก็ได้
กุ้งกับสี่สิบ
โอ้เก้าสิบปลายเลยเนาะ
มันจิ้มกับห้ามประเทศเองเนาะเหลือแล้วสบายดี
อืมทุกคนหอนใช่ไหม
เอาแล้วอีกเอาแล้ว
ไม่เอายังแล้ว
อ๋อ
ไม่เอายังแล้วค่ะ
โทรศัพท์ขอได้
อืม
ไงเนย
อืม
บริการเต็มที่มันนี่เอาอย่าง
บ่จังไหนเอาเลย
โนโนโน
no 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 บัด
แกงหัวแหละบัดนี้
ภาษาฝรั่งก็มา ภาษาอังกฤษก็มา
มีนู มีนูมียังระบาด
มันจะได้ผัวฝรั่งบ่จังนี่
อืมนี่ว่าเรือไปตำก็ได้ว่าอะไรตัว
อืมหอนแท้
กินให้อิ่มนะน้องลีแม่บุญธรรมเพนเลี้ยง <laughs> แม่นำไปแหละแม่นำเฮ็ดเด้แล้วก็พี่สาวเป็นคนจ่าย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่สาวที่
ขอบคุณ
นั่นแหละ
ขอบคุณครับปลาลุงให้ปลา
หลายๆเด้อ
คุณป้าได้เดี๋ยวกัน
ลุง
คุณคุณแม่
คุณแม่ได้
คุณแม่ คุณแม่เลย
บายบายแล้วเพื่อน
หึ
อันนี้
เอายังอีกเลย
ไปกินเนาะ
ว่า
ดีใจบ่ลูกล่ะ
แต่เพิ่นหอน
อิ่มแล้ว
ดีใจอยุได้กินหมูกระทะ
ใจ
อิ่มแล้วบัดนี้
ยิ้มเนาะเดี๋ยว
อิ่มแล้วเนย
มียังก็กินน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยากกินยังก็ตักเอาบริห้องบริหารเลือกเอาตามต้องการ
เอายังเลย
อิ่มแล้ว
ฮะ
อ่ะแถมกุ้งให้อีกตัว
อิ่มแล้ว
อ้าว
หนึ่งเอาเอาบัวมาตั้งเอาเนี่ยแม่ไปไปได้
กูถ่ายไปอิ่มแล้ว
อืม
อิ่มแล้วบ่
พอล่าเลยน้องเนยนะ
เบิ่งแล้วบัดนี้
เอ๊ะนี่แม่มือตักเอามันแข็งแล้วเจ้าแช่ไว้ถึง
แซ่บจะบ่ไหวเลยเหรอ
ละลายขยอยบ่
กินบ่ได้ แล้วก็ดกระโดดเถื่อนี่นะ
แล้วเอาวุ้นเส้นยุเอาเด้อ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 อืมมันกินบ่ค่อยเลยหัวแล้วเด้อ
จักหน่อยมันก็กินดอกมะนาวหมูกินจะอ่อน
ไม่รู้ตอนไหนกัน
อืม
นั่งให้พักพักท้องท้องยศ
ปลาถือห่อนเลย
โอ้ยหอนหอนหอนอันนี้บ่เอาเออเออบอก
หึ
ยังละบัดนี้พอละบัดนี้
เอายังบัดนี่
ยังยัง
เอายัง
น่ะ
อยู่ห้องพ่อจ้ะ
น้อง
นั่งเบิ่ง
เอายังสี่โลด
ไอคนเขาคอมเมนต์บอกว่า น้องเนยห้องพ่อได้เต็มปากเต็มคำจักมาห้องและแพงอยู่บ่พอดาว
ไปหากะ แพงเยอะฮะ
แพงพออยู่
แพงอยู่พอดาวนะ
แพงเยอะตอบไว้
ตอบบ่ตอบบ่ได้เทื่อบ่แพง
ตอบไว้ ตอบไว้
โอ้โหแพงอะไรนะพ่อพ่อเข็มเดี๋ยวแล้ว
แพงเยอะ
แพงอยู่
หืม
ปากบ่ได้
แห้ง
อืม
<laughs> ไปอันหาอันพุดมันก็ห้องหาแม่ขับป่าเอ้ยแม่อยู่เขาจิเมื่อป่าเจ้าเลยเด้อ
อีพ่อจะพาเมื่อเลย
เออ
อันอันเจ้าเบียกเมื่อก็ยาจะเด้อเพิ่นวะ
บอกเพิ่นว่านะ
เออ
อืมนึก
จมมาลำทางอ่ะแหละห้องอยู่บวกอยู่
นึกว่าพ่อบอกให้เว้า
เออและห้องหาแม่ดู
อืมเธอบอกเองเธอเหรอ
เอาอีกเยอะตัวนี้คือปลาไว้หยัง
แล้วอะแม่ลองเออพ่อเอาลองเหาะดูค่ะอะไรเอาหนังตรงนั้นแม่เราอะอีแม่เราอะ
อืม
พ่อว่าอีแม่เราอะเด็กก็หนึ่งมาหาบอกว่าพอลองเหาะดูบอกได้ว่าแม่แม่เฮาเราอะโอ้ยแม่นั่นแหละลองเหาะดูค่ะแม่อีเราอะ
ถึงลูกสาวบังคับบอกลูกสาวหลีได้เรื่อง
เนยมันกับแม่เจ้าอยู่เที่ยงหน้าผมเลยเหรอ
ยัง
อีพ่อนะอีพ่อนะมันว่าอีอีแม่เจ้าอยู่เที่ยงหน้าเอออยู่เที่ยงเอออยู่หน้าพุ่น
จักอีกแล้ว
มันว่า มันบอกขอกันนะ
กินอะไรอีกแม่
แนมเบิ่งจะจะมันอิ่มแล้วแหละ
เกือบอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วจ้ะ
เกือบอิ่มเริ่มค่อยแล้วบ่
หาหากินแต่ปลาหมึก
เดี๋ยวขีบให้เราแล้วก็ได้
เยอะ
เราคลิปเองเราเราเฮียน
เอาเองมันก็เป็น
เราคลิปสูตรเราไป ไม่ใช่สูตรเรา
ก็เป็นหอนอีลิทบ่พอสองอีกที่ร้อยนะกินอย่างจงว่าหายแต่อันบ่าว
นอนปะ
ผมจิ้มเขาเรือมันน่ะถือมาสองกระปุก
พ่อเจ็บแหงที่นอน
เอาสินอนละบานี้
หืม หืม
เห็นแล้วคุณไปนอนอยู่เหนือคุณไป
เอาพี่เอาเด้อพี่น้องเอ้ยสีนอนมาเอา
พอลาไปนอนเลยเด้อน้องเนย
ได้จอกน้ำไปพร้อมเอาไป เออ
ก็เวลาไปนอนละบานี้
นอนเหรอ
เอาไปถิ่มด้วยร้อยหมด
หมูกิน
เก็บทิ้ง
บานี้มันอิ่มเลย
เดี๋ยวลงตารางแล้ว
อิ่มเลยที่ไปนอนเลยบานี้
อืม
ลงตารางปลาหมึก
อื้อหือ
เออนอนโลดไป
ฮึด
น้องเนยขอลาไปนอนแล้วจ้า
น้องเนยคอล่าเลยพี่น้องเอ้ยบริ
อิ่มอยู่น้องเนยนะอิ่มอยู่
อินอ่ะบุอินอ่ะ
อิ่มน้ำบ่อิ่มน้ำ
นั่งอยู่น้ำนะ
ถือไปน้ำอีกแล้วเพิ่นกะ
อิ่มน้ำบ่อิ่มน้ำเฉพาะ
ไปน้อยกินนักกว่าแล้วอืม
อันใด
ให้โจกินบ่ได้สิกินมึงแน่
เอาไปเผากินน้ำเลย
อืมมันสิมีเอาอยู่
ค่ะ
หืม
อืมขอไม่พอยไม่เฮียงเงาดี
อย่าไป
ฮะ
นอนรถ
หรอ
จักคุณบอกภาษาหยัง
ไม่พลอยไม่เฮียงเกิน
อืม
อืมเอาลงไว้
เอาลงไป
อืมมา
จะถึงมาให้
อืม
นี่มันเปียกอืมลูกเธอ
กินพักแล้วบาทเนี่ย
เอาลูกต่อ
สิกินอีกบ่
เอ๊ะ
บ่กิน
จะนอนเลยฮะ
ได้บ่น้ำแข็งที่ไหนฮะ
เอ๊ะ
แข็งกับบ่เอา
ยังง่ายเหลือเกิน
ถ้าไม่ลูกชุมเฮาเลี้ยงง่ายแบบนี้โอ้คักแล้ว
บ่ชา
ตามภาษาสิเลี้ยงแบบน้องเนยนี่แหละ
กินหยังก็กินไป
มีหยังก็กินพากินเบิดบ่ต้องเบิดหยัง
แจ่วก็จำเฉยหัดได้
อะไรแต่หน่อยก็ดี
เรื่องมันก็ดีกันนะบ่ค่อยเปลือง
ไปก่อนไหม
แม่อิ่มแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
แม่อิ่มแล้วอ่ะพอแล้วเนาะ
อืม
ยังเดี๋ยวยังถึงก็ให้กระเทาไปกิน
เห็นแล้วหอนแฮะอีพ่อก็คือกัน
หืม
อีพ่อก็คือกันไหน
แล้วน้องคือจะหา
กระเพชร
อีพ่อหายบ่
เออ
โอ้ยยังใส่ชีวิตบ่หน้าเลยยังไงโอ้ยหอดแห้ง
ไปได้เนย
แม่คุย
คือทอนโตเหรอ
ยังกุ้งบ่เอาตัวสุดท้ายเลย
ยังสามคนบ่นี่บ่เอาจอกเออบักบักไม่ขึ้นเลยจะเริ่มที่ด้วยกุ้งเนาะ
ไม่ขึ้นรวยกุ้ง
ไปหัวมัน
อีอีเลย
อืม
มานอนได้สิมา
ยายมันนั่นนอนเลย
แม่มันจะเย็นเย็นบ่ดิกูนอน
ไปนอนนะไม่ถามบ่วิสินอนหันยังกินอยู่ไหน
อันน่ะตื่นตื่นหน้าอีกที่มันเลยลวกไปเขา
บูต้องอะก็อะไรก็จะเอาเสร็จก็ค่อยแล้วก็อะไรไปละ
เนี่ยแบนมือค่ะมัน
อุ้ย
จะเลือดออกไป
เป็นอะไรอย่างให้มันบาด
มีบาดมือเพื่อนพี่น้องเลย
บ่เจ็บเลยบ่
อ้าวใส่
ซื่อ
เจ็บเลย
ถึงบ่นยังยังจำอยู่นะ
เผึ่งมาจ้ะเผึ่งบินมา
ถึงได้ดันเป็นลาย
เที่ยงอันนั้น
ๆอืม
เอามีดไปขากบกก็ถึงมือไปสิมันก็บกก็บกลงลงเนาะ
พ่อ
หึ
บกกองผมขอน้ำกลายอย่างเขาเก็บไว้
เก็บบ้านนี่
อืม
เก็บกับไผ
กับนาย
ก็บอกเก็บมาฝากแม่นะ
มันหมดมีทองอย่าง
เราไปเก็บไปใช้เนาะก็วางว่านจนค่ำบ่แม่นดอกเนาะ
โอ้ย ว่านั้น
มันลบลงเมื่อนี่มันลบลงเมื่อมันมาใหม่น่ะ
อืม
อาเจ้าดีมึงอะเด้
เออเมื่อวานเขามาสวย
อืม
ว่าน้ำเก็บไปไปเอาเขาจะไปหาหน่อไม้จะไปเอา
เนยกินอีกอยู่เนี่ย
อืม
โอ้ยถอยเลยติเลย
อย่านำสิมากิน
อาจารย์
โอ้
โอ้ยเลอ
นั่นก็เป็นแผลทาง
กินได้ก็บอกแล้วเขาว่าเออเขาท่านหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
จะเห็นเขาเยอะ
ไม่ใส่
จะเห็นเขาเยอะ
บ่เห็น
ฮะ
บ่เห็น
ก็เห็นก็เห็นเห็นคือบ่เห็น
จัดหนักหน่อยเพื่อสามคนสุดท้าย
ลูกตายผม น้องเนยเราขอลาใช่ไหมลูก
อยากนอนแหละอยากไม่ไม่จัก
ตายก็ใช่เสือนะ
อยากดูอันนั้นดิมันเต้นตเต้นโตมันเถาใช่
อื
ลมให้บอกคนกับบุเห็นฮะเนาะใบบางฮะเนาะ
อืม
คนกับบริเห็นค่ะ
จอมเห็นอยู่คน
บ่เห็นดอก
คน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 ใหญ่เด้
มันสุกนัวอยู่
หึ
มันสุกนัวอยู่
คนคนใหญ่เห็นอยู่
นัวอยู่
พระ
หึ
คนคนใหญ่เห็นอยู่
เห็นคนใหญ่
คนคนหน่อย
คนน้อยบ่เห็น
ละเอียดใหญ่เด้
บ่เห็นบ่เห็นใหญ่
เส้นน้ำน้ำจิ้มหลีกจิ้มมันหมดหรอกถ้าสิเย็นอีกก็ใช่ละยังมีหลายอืมพอหน่อยก็มีเอาไปดูค่ะ
ไอ้หยาที่
อืม
โดนๆได้กินเทื่อหนึง
อีพ่อก็อีแม่เห็นอยู่
เป็นหยัง
เห็นหนึ่งหนึ่งคือซีเจ้าคนนี้หนึ่งที่นั่นนะเห็นเวชคนนะ
ว่าอะไรพี่น้องเอ้ยรสชิ้นสุดท้ายน้องเนยเอาอีกไหม
น้องเนยก็ยอมเลยสิ
บ๊ายบาย
อ้าวอืม
ก็อาบดีบะอาบดี
พอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมเลยพี่น้องเด้อ
มาไปดีปลาลุงก่อนไว้
สบายดี
มาพี่
ขอบใจพี่สาวก่อนให้ขอบใจป้าก่อน
แม่ก็ได้อยู่
มาพี่อย่ามาอย่ามาอย่ามา
ยับมาดี
เออ ปินหน้าเออ
อืม
เห็นอยู่บ่นางเนยเนี่ยฮะ
กดเปียกกดเปียกกดเปียก
เออบ่เปียกแล้ว
กดเปียก
เห็นอยู่บ่น้อ
ขอบใจไปลุงก่อน
ขอบใจป้าลุง
อืม
ขอบใจป้าลุง
อิ่ม ขอบใจพี่สาวหลายๆเลี้ยงน้องเนยน้องเนยก็ได้นอน
กินจนได้นอนเนาะ
กดเปียกเลย
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ๆไปย่างน้ำนะแท้น่ะ
อืม
อุ้ยน้ำน้ำแข็งเหี่ยออก
แซ่บแฮง
เย็นเย็นเย็นบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องขอบใจหลายเด้
บ๊ายบายบ๊าย
อ
บายบายอีกที
บายบ๊าย บ๊ายบาย.